เอาแมสออกก็ได้ได้หรอเพราะว่ามันลมพัด
ตอนนี้กำลังจะทำพิธี เดินอ้อมได้ค่ะคุณพี่ขา
ลองเข็มนี้ก่อน
ส่งเข็มนี้ก็มาส่ง
เข็มเฝ้าไปไกลๆเด้อ
กำลังจะทำพิธียกเสาเอกใช่ไหมคะ โอเค
น้อยกี่เข็มแล้ว
จ้า
ว่าแล้วถึง
เปิดน้ำ เปิดทั้งสองเลย เอาแอดด้วยเดี๋ยวจะไปอยู่ใกล้ดูแล
เชิญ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  ไม่
อ้วนตัวเล็ก
ตัวใหญ่ ไอตัวใหญ่ไปเลย
นี่ฮะคนเดียว
จ้า
อีกคนนึงนะ
บังเลยบังมิดเลย
มาพี่กรณ์
ดีนะไม่เรียกฉันถ้าเรียกฉันฉันโกรธเลย
พี่ชายเปิดขวดให้นั่นน่ะพี่ไปถึง
ฉันใส่ยาพิษที่กินเลยลูกชิ้น
แล้วก็อันนี้เปิดด้วยค่ะ
อย่านะเราจะโดนวางยากันหมดนะ
อย่าปุ้ยบ้องมือนั่นด้วยอย่ายืนซื่อ
ตามองมาเห็นเดี๋ยวสิเอามือใส่ไฟ
ๆเอาออก
อีโตนแล้วเนี่ย อีโตนเจ้าของเฮี้ยนนะ
ดีนะไม่เอาหมวก
เจ้าของเฮี้ยนสิเอามือใส่ไฟ
จะไม่ลมเยอะเท่าบ้านพี่พอ
ใช่
ก่อนที่โล่งอันนี้มีต้นไม้
อืม ให้จุดธูปให้แล้วก่อนนะเดี๋ยวจะมาแบบยกใหญ่ อ่ะคุณปุ๋ยจุดเลย
มาแล้ว
พูดทำไม
นั่นไงนะของคุณปุ๋ยของพอพิษนะเออแล้วก็ให้ ให้ให้ป้าแขกจุดเออ
แขกแขกแขกเดี๋ยวจุดให้เดี๋ยวจุดให้
นั่นแหละเธอจุดนั่นแหละ
โอ้ย แล้วอยู่เหลืออีกกองหนึ่งป้า
ว่าถือ
นั่นไงอีกอันนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดทีละอัน
จุดข้างล่าง
เจ้าเฮ็ดแต่คนมาถูกจำ
อ้าวนี่อีกมีอีกชุดหนึ่งของใคร
ได้ได้
เดี๋ยวจุดทีละอันเพราะว่ามันลม
ถ่ายรูปไว้หน่อยนะเป้เป็นหลักฐานว่าแม่เองมายกเสาเอกจริงๆ
เป้นะต้องมาถ่ายนะลูก อุตส่าห์รอนะเนี่ย
ส่งเข้าพิมพ์สมหวังไปเลยลูก
โอ้ย
ยูทูบเบอร์ถ่ายอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเจพร
ผ้าสามสีเจ้า
อย่าเผากันเด้อ
ไม่ได้หยิบทูบทำไม ผ้าสามสีเจ้าโอ้ยมันไม่ดับให้ค่อยน่ะ
ไหนล่ะของเธอ กำกำกำ
เปลี่ยนอันใหม่
กำยี่กำยี่
กำกำกำ
โอ้ยมันร้อน
เปลี่ยนสีใหม่ได้ไหม
กำอันกำนี่ กำผ้าเยอะๆก่อน
ไม่เอา มันเป็นรอยแล้วเออไม่เอาหรอก เอาอันไม่ไม่เอาแค่นี้ก็ได้
เอามันไม่ครบสีใส่
ตัวนี้ตัดตัวนี้
เอาระดับหมดแล้วเนี่ยบ่มีไผ่ป้องซอย
ตัดตัวนี้ออกตะไคร้นี่
เอาพอแล้วจุดธูป
ยัง
มันยศเสียง
อืม
โอ้ยมาแล้ว
โอ้ลมแรงดีจัง
โอ้อนุญาตจุดธูปก่อนค่ะ ดับหมดเลย
เอ้าเขา request ไหม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหะวัตุมหิเคเต
อันนี้ของพอ
ภุมมาจะยันตุเทวาชลตา ลาวิส สาธุขอไหม ชีวิตข่อย บุญไหว้กับลูกศิษย์นี่แหละ แล้วไป
เรียบร้อยค่ะ
ธรรมดากับสีดาว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชลทะลวิสเมยคคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุอายาจนการโรอยัมพทันตาอายาจนะการโรอยัมพทันตาอายัมพทันตาอายาจนะการโรอยัมพทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมพทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมพทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมพทันตา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พร้อมด้วยพระธรรมพระสงฆ์ผู้เป็นมงคลในโลก ด้วยวันนี้เป็นสุภวฤกษ์ ดิถีอันเป็นมงคล ขอสร้างบ้านสร้างเรือนยกเสาเอกเสาโท ขอท่านทั้งหลายโปรดจงมารับเครื่องบวงสรวงบรรณาการของวาวของข้าวของหวานผลหมากรากไม้ พระภูมิเจ้าที่เทวดาทั้งหลายที่สถิตสถานอยู่ณสถานที่แห่งนี้ บ้านเลขที่
บอกแม่
สาม สามสี่หก
ตำบลหมู่
ตำบลกุสะ
หมู่ห้า ตำบล
กุศะ
กุศะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ข้าพเจ้าได้จัดเครื่องบวงสรวงบรรณาการสังเวยเทวตาพีไว้ให้ท่านมาเพื่อรับเครื่องบวงสรวงบรรณาการขอเชิญพระสยามเทวาธิราชพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระภูมิเจ้าที่ พระหลักเมืองพระเทวาตลอดจง คือแดนแคว้นเขตภูเขาพื้นปฐพีมวลเทวีณที่ทั้งหลายท้องอากาศทุกคนแห่งขอท่านทั้งหลายจงมารับเครื่องบวงสรวงบรรณาการบัดทีเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาสาธุการ ขอขมาต่อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาผีป่านางไม้นางเทวดาทั้งหลายพระแม่ธรณีข้าพเจ้าขอมารบกวนเบิกพื้นที่ปลูกสร้างเรือนและคุ้มครองรักษาในการสร้างบ้านสร้างเรือนในครั้งนี้จงขจัดอุปสรรคปัญหาทั้งหลายให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีปกปักรักษาคุ้มครองให้เหล่าพวกข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
นายทิมายาปีเกิดเจ้า ธันวาสองห้าศูนย์
จงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยให้ทำกิจการงานใดจงสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอย่าได้มีอุปสรรคภัยอันตรายใดมากำกายขอให้มีแต่ความสุขความร่มเย็นเงินทองหลั่งไหลมาเป็นเทน้ำเทท่าให้มีแต่ความสุขร่มรื่นเย็นกายชุ่มหฤทัยหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสน เงินทองหลั่งไหลมาทั้งกลางวันกลางคืนทั้งหลับทั้งตื่นอย่าได้มีโรคภัยอันตรายใดมากำกาย สิ่งใดที่ล่วงเกินขอขมาได้ขอท่าน อย่าได้ถือโทษโกรธอโหสิกรรมให้เราพระข้าพเจ้าด้วยด้วยเดชะบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นมิ่งมงคลขอเทวดาและหมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญและอนุโมทนาสาธุการได้อภิบาลรักษาอำนวยชัยให้เราพระข้าพเจ้าทั้งบริวารทรัพย์สินสริงคารความสุขเกษมสำราญจงบันดาลมีตลอดไปขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอสังวิสุโลปุสะภุพะอสังวิสุโลปุสะภุพะอสังวิสุโลปุสะภุพะ หังปุเตยะมหาปสุขิเมยะวันตามะประสิทธิเมธนาวันเตยะพระภูมิเทวานะมามิหังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ สกกเตยะมหาปสุขิเมยะภะคะวันตาราคาตันเตยะรัตนาเมยนังอารัตนสวาโคมันเตสุขีอัตตานังปริหะรันตุสุขามันเตยะปรวันตาอรุตตราคามันเทยะ โอมเทวตาสาธุการธนามันเตยะอารัธนาสุปภาตังอารัธนังตังกนามันเตยะโสปภาตังมหาปสิทธิเมยนังอารัธนาภูมิมาสมิงทิสาภาเคสันติภูมิมามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะภูมิมาสมิงทิสาภาเคสันติภูมิมามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะภูมิมาสมิงทิสาภาเคสันติภูมิมามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะ สิโรเม ขอเดชะพระภูมิเทวารักษาที่รับพรจากเจ้ากรุงพาลีให้วัฒนาสถาพรสิ่งสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยบ้านเมืองบ้านเรือนนี้จงมั่งคั่งด้วยเงินทองอุดมด้วยทรัพย์สินสริงคารพัสดุข้าวของเนืองนองเต็ม และด้วยโสตถิชัยยะภวันตุเม สการณะมหาปสิทธิเมยะอรัตนสวากามันเทยะ ตายายมัสมิงทิสาภาเคสันติตายายเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาตายายมัสมิงทิสาภาเคสันติตายาเทวามนุสานัง มหิทธิกาเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ ตายายมาสมิงทิสาภาเคสันติตายายเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาสิโรเมขอเตชะตายายเทวา เจ้าของที่เจ้าของทางขอให้ดูแลคุ้มครองบ้านเรือนหลังนี้ ให้อยู่เย็นเป็นสุข อุดมด้วยลาภยศสรรเสริญเงินทอง สันติชัยยะภวันตุเม สาธุ อ่ะพอเอาคลิปกับครูปุ๋ยไปปัก